To strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran, better.
ใครก็หมายหัวแครี่อยู่แล้ว เฮียมันมันเซ็งว่ะ
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอวี
คือตัวเรา damage จ๋าแล้วเจอซีซีอ่ะมันเข้าไม่ถึงไง มันตายก่อน ก่อนที่จะเข้าไปถึงอ่ะก่อนที่จะได้ยิงอ่ะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ต้องเป็นเหยื่อ
Wow, puppy latte art. These baristas are really impressive.
เหี้ยอะไรอ่ะ
Yeah!
โอ้โหสัตว์ โอ้โหโดน first blood โอ้ไม่ตาย อะไรอ่ะ โอ้โห
An enemy has been defeated.
สวยสวยสวย กูนึกว่าไม่ตาย
I can't wait to see what other people look like.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่หรอกไอ้เหี้ยตัว เจอเขาไม่ไหวไว้เหี้ยซีซีเยอะจัดเลย แม้เราต้องเล่นแบบนั้นบ้างอะแบบซีซีเยอะๆหนาๆหน่อยอะ เล่นเป็น combo อะกลัวไหวยังไงก็โหด โกงจริง พวก combo เกรียนๆอะ
I modified these blades myself, so I can paint while swinging them.
ซีซีเยอะ
An enemy has been defeated.
You'll be amazed.
ๆเนี่ย
This will stain.
เหี้ยกูโดนยับเลยโอ้โหอย่างเกรียนอะตัวเหี้ยอะไร
You have been defeated.
ตายไปสองแล้วเอ้ย
Broken. I can't wait to see what other people look like.
ง่วงไม่ง่วงตายไปสอง แล้ว
I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
กูเข้าใจ feel แล้ว ไอ้เหี้ย feeling อย่างโกง
It does?
อย่างเหี้ยอะไรสัตว์
An enemy has been defeated.
โอ้โห
Stain.
โอ้โหเหี้ย ตายอ่ะโอ้
You have been defeated.
พอแล้วกูไม่บวกแล้วไอ้เหี้ย ตายยับเลยเพื่อนนายจะด่ากูอยู่ตอนนี้ พอแล้ว
I can't wait to see what other people look like.
เดี๋ยวเพื่อนจะว่าไอ้เหี้ยไปแจกจนเขาเกิดอีกโดนอีก เงินพอกันนะไม่เกี่ยวกับกูนะไอ้เหี้ยตายไม่เกี่ยวกูนะ
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Please check my ears to see if there's paint on them.
โจมตี ลิลีนา
กูร้อนตี
<laughs> ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โหเหี้ยโคตร โกง
You have been defeated.
กูยอมแล้วไอ้เหี้ยทีมี่เออ
Ultimate!
กูไม่ได้ฟันเลยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหโดนขัดอะสดใส่อะ
Can't wait to see what other people look like.
เข้าใจฟิลละ กูตายไปขี้
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
กูหาฟาร์มเดียว
Watch out for the paint!
แบกยับเลยเอาอีกแล้วไอ้ เหี้ย
My design is practical and appropriate for the theme.
ไอ้เหี้ยตัวส้นตีนเดี๋ยวรอกูแป๊บไอ้เหี้ยของยืมกูมาแป๊บนึงเดี๋ยวรู้จัก
You noticed the dog head logo? Well, I guess it's my signature now.
ปิดแล้วปิดแล้วแต่มึงด่ากูกูแชร์ลม
An enemy has been defeated.
เพื่อนเราไหวอยู่เพื่อนเราจะแบกอยู่
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
A signature just for you!
จัดโดนกูไป
You have defeated an enemy.
สุดยอด
หนีกูโจ๊กเหี้ยอะไร
This will stain.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
มาไม่ได้เลียไม่มาเสร็จป้อมป้อมเสร็จกูนะเอา
Your team has destroyed a tower.
รอกรอบไฟกูก่อน
Has been defeated.
เดี๋ยวรู้จักดีมี่อ่ะโดนกู
I modified these blades myself, so I can paint while swinging them. You'll be amazed.
สายเลือดนักฆ่ามันครอบงำตลอดกูกดยับเลยอ่ะกดเรียมายับเลยอะของจริง
An enemy has been defeated.
โอ้โหเพื่อนกูเปรี้ยวจัด
An ally has been defeated.
เลย มามาเพื่อน
This will stain. Let me show you my true color.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ชุบไปชุบไปชุบไป โอ้โหยิง
Enemy ultimate.
ตูม
I can't wait to see what other people
An enemy has been
เพื่อนกูเล่นดีจัด
look like.
defeated.
เลยว่ะ
Your team has destroyed a tower.
ฝั่งนู้นก็เล่นดีเฮียเล่นดีนะมีกูเนี่ยแจกตัวเดียว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้สัตว์เอาเพื่อนกูเหรอมาดิลงกูแล้วจังหวะเนี้ย
My design is practical and appropriate for the theme.
เอ้ยเอ้ยปิกแล้วเรียบร้อยสวย
Shut down.
เฮ้ยพุ่มซ้ายน้อง อย่างไรกูขอปีประโยชน์หน่อยวะไอ้เนี่ย ช่วยฟาร์มก็ยังดี
Dragon has been defeated.
I can paint all day. Did you see Butterfly?
ช่วยล่างโดนวะ
She's the D J that's dressed up as a gray wolf.
ช่วยล่างก่อน ให้ กูเป็นหลัก
ป้อมเลนมังกร
An ally has
มีศพงาน
ของเรา
been
นี้มีศพ
ถูกโจมตี
defeated.
A signature just for you!
Ultimate.
ไอ้เหี้ย ไม่ ตายสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยละโลม
You have been defeated.
เล่นอย่าง
I can't wait to see what other people look like.
เหี้ยเลยแจกจัดเลย ยังดีเงินเพื่อนกูนำไม่งั้นกูโดนด่ายับกว่านี้ เปิดตาให้เพื่อนดีกว่ามั้งแต่ล่างโดน วะ
Dragon and Slayer have evolved.
ล่างโดน ไม่ทันวะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ทันนะ
I modified these blades myself, so I can paint while swinging them.
An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
เอาป่าลงกูเนี่ย
Let me show you my true colors!
Shut down. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
อื้อหือเหี้ย
Shut down.
I can't wait to see what other people look like. I was going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better.
ลิงอยู่ล่าง สวย
An enemy has been defeated.
Thank you.
ป้อมเลน Dark ของเราถูก โจมตี
Your team has destroyed a tower.
ลิลิ นะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated.
สวย เอาดิ
This will stain.
จะพิ้วขนาดไหนวะ
You have defeated an enemy.
ขอ skill เพิ่มขึ้นมาหน่อยวะ
This will stain.
เนี่ยมันหลายทีแล้ว
Can you please check my ears to see if there's paint on them?
ตายเยอะไปละ
On a full stomach, I can paint all day.
พี่แยกอยู่นะคืออะไรวะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
แบกยังไงวะ ตายยับขนาดนี้บอกเลย
It whispers to me.
อืมเหี้ยน่าจะล็อกไปข้างหน้าเสือกไปข้าง
Has destroyed a tower.
หลัง เสือกไปเกาะเพื่อนนี่
Gotcha!
Watch out for the paint! Yeah! This will stain.
An enemy has been defeated.
กลัวลิงอย่างเดียวเฮียเปิดลิงอยู่ไหนวะลิงตายดีกว่าสวย
The host prepared a graffiti wall for us to paint on.
ต้องเล่นกับเพื่อนนี้
Wow, puppy latte art. These baristas are really impressive.
มึงรู้จักลมเพชฌฆาตปะเดี๋ยวมาต้องถอยอะไอ้ damage ล้วนถอยอะตัวแทงอะ
I splashed my art on the graffiti wall.
ไปยาวๆ สู้อะไรไม่ได้อะไอ้เหี้ยเพื่อนกูโดนว่ะมีกลิ่นว่ะข้างบนเพื่อนกูโดน
Come check it out.
Enemy ultimate.
Let me show you my true colors.
You have defeated an enemy.
ตาย
An enemy has been defeated.
เดี๋ยวน้องใจเย็นเพื่อน
Did you see Butterfly? She's the D J that's dressed up as a gray wolf.
มันมี ตดไอ้เหี้ยตัวขัดเลยนะกู รำคาญ กูตายเพราะตดไอ้ที่นี่เนี่ยไอ้เหี้ยหลายเทื่อแล้ว
This will stain.
กูแม่งนี่เออสวยเพื่อนขึ้นไป
Watch out for the paint!
เดี๋ยวกูไปเคลียร์ล่างให้อ๋อเคลียร์ล่างให้เดี๋ยวจักเดี๋ยวจักอะไรไม่รู้
The host prepared a graffiti wall for us to paint on.
Your team has destroyed a tower.
ทำให้อีกทีมไม่มีเวลาไปฟาร์มมันฆ่ากูจนเหนื่อยเนี่ยเอ้ยเพื่อน
Can you please check my ears to see if I've
เดี๋ยวมันกูโดน
An ally has defeated.
ไปใหญ่ไปใหญ่ไปใหญ่เลเบล
Enemy onslaught.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไปใหญ่เลเบล
Your tower has been destroyed. An enemy has been
ตายตาย
Just for you.
defeated. Your team has destroyed a tower.
เอาแม่งดิ
Ultimate.
ตายสัส
Shut down.
มาดิ ลิงกูก็ไม่กลัวนะนาทีเนี้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าเปิดเพื่อนอ๋อชิงชิงรู้มือเอาดิสวยเดี๋ยวกูหาลิงให้แป๊บนึง
Onslaught. Your tower has been destroyed.
ลิงอยู่ ไหนวะ ไอ้เฮียลิงอยู่นู่นเลยอ่ะโอ้เกินอย่าตายนะเพื่อนสวย
Eight.
เฮ้ยเอ้าจบได้ฮะ
An enemy has been
Puppy latte art.
เอาดี
defeated.
These baristas are really impressive.
ให้บนกลาง
On a full stomach, I can paint all day.
ลิเลียตายแล้วถ้ากูเอานะ
Team has destroyed a tower.
Let me show you my true colors. This will stain.
Your team has destroyed a tower.
สกอร์กูกลับมาแล้วว่ามันจะน่าจะไม่ด่ากูแล้วแหละ เลิกแจก
You noticed the dog head logo? Well, I guess it's my signature now.
มาดิ
Paint reloaded!
ตัวกูดิตัวกูเออสวย สวยสวยสวย รอรอออกมารอออกมา เอาลิงได้จริงๆอ่ะ เพื่อนกูหลุดเดี่ยวโรนโด เดี๋ยวรอต้องรอจังหวะเปิดเปิดตา
Want to touch my ears? Sure, but please be gentle, or they might fall off. A signature just for you!
An ally has been defeated.
ทำไม่อยู่ เพื่อน
An enemy has been defeated.
สวยตุ้มตุ้ม สวย คีบหมดคีบหมด คีบหมดเนี่ย รอนตีก่อน
This will stain.
เพื่อนกูโดนแล้ว ลิงมาลิงมาเฮียลิงโดนกูละ
Let me show you my true colors! This will stain.
ไอ้เหี้ยเอ้ยโทษว่ะเพื่อนเอ้ย โอ้ถ้ามีกูนี่ โดนหมดแล้วนะเมื่อ
I can't wait to see what other people look like.
กี้เนี่ย โอ้โห ทำไมตอนกูอยู่ไม่เซ็ตอย่างงี้วะ เออ เซ็ตสวยๆเนี่ยโดนกูหมดแหละ ดักไป
I splashed my art on the graffiti wall.
หาได้ปะล่ะ
Come check it out.
กูหาให้ หาลิงเลย
A signature just for you.
มึงได้ชุบปะล่ะ มึงได้ชุบไหมกูถาม
Dominating. An enemy has been defeated.
มาดิ แต่มาแล้วหลอกกูปะล่ะ ลิเลียลิเลียเอาลิเลีย
Watch out for the paint.
ลิเลียลิเลีย สวยอุ้ยเอลสูสวยจัดเลย
Going to dress up as a wolf, but Butterfly said the Samoyed fits me better. It does? Thank you.
จบแล้ว ลาก่อน
This will stain.
สวย รู้มือ มันไม่ไหวอะเลนโลม โดนกูทอนคืนบด
Victory!
เอาอันดับสองเฉยงงแตก ตอนแรกใจอะตายยับเลยได้อันดับสองเลย ต้องออกกับคนนี้เหรอ ที่ออกกับคนนี้ เดียว